ยามาฮ่า ฟินน์ เปิดเวทีเวิร์คช็อป The Creator Arena จุดประกายไอเดียเด็กไทยยุคใหม่ ให้กล้าคิดกล้าโชว์ของ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ร่วมกับสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และเหล่าครีเอเตอร์ชั้นนำของประเทศไทย เปิดเวิร์กช็อปโครงการ The Creator Arena ภายใต้แนวคิด ปล่อยความกล้าไปกับยามาฮ่า ฟินน์ ชวนจุดประกายเวทีแห่งไอเดียการนำเสนอในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ที่เหนือชั้น จุดประกายไอเดียเด็กไทยยุคใหม่ ให้กล้าคิด กล้าโชว์ของ และ upskill กับ 3 ครีเอเตอร์มืออาชีพ ในการเวิร์กช็อปความรู้กับกูรูครีเอเตอร์ How to และ upskill กับ 3 ครีเอเตอร์มืออาชีพ ในการเวิร์กช็อปความรู้กับกูรูครีเอเตอร์ How to ปูเส้นทางสู่ครีเอเตอร์มืออาชีพ
The Creator Arena เนี่ยเหมือนเป็นโครงการหนึ่งเป็นเวทีที่ให้น้องๆเนี่ยมาร่วมปล่อยของกัน เป็นการสร้าง content creator หน้าใหม่ๆ น้องๆเนี่ยสามารถที่จะไม่ว่าเรียนสาขาวิชาไหนเนี่ยเขาสามารถที่จะร่วมสมัครเข้ามาแข่งขันกับเราได้นะครับ โดยทำคลิปคอนเทนต์โดยใช้แค่มือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถที่จะส่งคอนเทนต์เข้าประกวดกับเราได้ สามารถที่จะเป็นครีเอเตอร์แถวหน้าของประเทศไทยได้ มีโอกาสได้ร่วมงานกับยามาฮ่าที่ผ่านมานะครับ เราเปิดรับสมัครไปแล้ว แล้วก็ปิดรับสมัครแล้ว วันนี้เป็นการเวิร์กช็อปเชิญน้องๆ จากหลาย ๆ สถาบันเข้ามาเวิร์กช็อปในรอบแรกเนี่ยเราจะให้โจทย์น้องๆ คือเป็นการปล่อยความกล้าไปกับยามาฮ่าฟินน้องๆ ก็จะนำโจทย์ที่เราให้เนี่ยไปทำคลิปส่งประกวดจาก 329 ทีม ก็จะคัดเหลือ 60 ทีม จาก 60 ทีมก็จะคัดเหลือ 20 ทีม หลังจากนั้นก็จะคัดรอบสุดท้ายเหลือ 10 ทีม ไปแข่งขันเป็นรอบ final ติดตามชมกันได้นะครับ ทางเพจ The Creator Arena ข่าวสารต่างๆ นานาความเคลื่อนไหวทาง Yamaha Society Thailand ก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆ นักศึกษาอาชีวะเอกชน ที่เข้าร่วมประกวดทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ